สวัสดีครับ วันนี้เป็นการเริ่มเผาถ่านนะครับ เพื่อเก็บน้ำส้มควันไม้ไปใช้ในการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นการเผาเตาดินนะครับ เตาใหญ่ครับ เตานี้สร้างขึ้นมาครับ ครั้งนี้จะเผาเป็นครั้งที่สี่นะครับ
แล้วก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ การเอาดินนะครับ ดิน เอาดินกบฝาถังนะครับ
เพื่อไม่ให้ฝาถังมันโดนอากาศข้างนอกเข้าไปปะทะนะครับ เราก็จะใช้ดินเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ
สำหรับตัวถังที่เราเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้ก็จะออกจาก ปล่องเตาตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวถังที่เราเก็บ ข้างในตัวถังก็จะมี ถังใบเล็กอีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้ที่ได้นะครับ
น้ำส้มควันไม้ที่เราได้มา เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนะครับ อย่างน้อยสามเดือนนะครับ แล้วเราก็จะมาขบวนการกลั่นครับ เราจะกลั่นเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการเกษตรจะไม่มีสารตกค้าง
สำหรับถังกลั่นเราก็จะทำง่ายๆนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ใช้ถังแบบกลั่น สุราชุมชนสมัยโบราณนะครับ หลังจากเราปิดเตาได้สองวันครับ จับดูแล้วข้างนอก เตามันเริ่มเย็นแล้วครับ ไม่มีความร้อนอยู่ ก็เลยจะลองเปิดเตาดูครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่านเยอะหรือถ่านน้อยครับ ในการเผาครั้งที่สี่ครับ
ถ่านที่เราได้วันนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นถ่านเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากนี้เราก็เริ่มมาเก็บถ่านนะครับ
ถ่านสวยงามครับ วันนี้เราเผาได้ประมาณแปดกระสอบครับ
สำหรับถ่านวันนี้ก็จะเป็นถ่านไม้แดงนะครับ ส่วนที่ยังไหม้ไม่หมดที่ยังเป็นไม้อยู่ เราก็จะเอาไปเผาในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับ เป็นกำลังใจครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ